บีกำลังแล่นไปครับซีกันไหวไหมครับ
กันยับ โอ้แตก โอ้แม่งมันโถม เราไม่น่าจะเหลือแล้วล่ะ
อ้าเออผมกำลังวิ่งไป
สิบเอ็ดวิสิบเอ็ดวิเก้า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 วิ
Triple kill. Quadra
เหยียบเหยียบเส้นไว้เหยียบเส้นไว้
Pentakill.
รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง
You have slain an terrifying.
โอ้เกมยังเดือด เออเราคุมได้อยู่เราคุมได้อยู่
นี่เพราะผมเลยเนี่ย
A cry of terror
แม่งมาผมฆ่าไปหกเลยช็อตเมื่อกี้
พี่เราอยู่คุมได้อยู่
Headshot.
คุมต่อคุมต่อ คนไม่ไหวดิเพื่อน
แล้วฝั่งเรา ฝั่งเราดันไปอยู่เลย
ไปอยู่ฝั่งเราไป
มาแล้วมาแล้วเว็บใหม่มาแล้ว
เวฟไป ไม่มีเวฟวันนี้ไม่มีเวฟมันมา ให้รถอ่ะ
เว
เพื่อให้รถมันวิ่งไป
เกม เริ่มละ พร้อมจะลุยกันมานานหรือยัง
ไปดีครับผม
Let's make it count.
Let's go!
Go let's go let's go ผมอยากได้ชุดมังกรทองอยู่เนี่ย มันมากันแล้ว มา โอ้โหชาร์จตีทีเดียวแตก
Don't envy you.
เต็มหมุนเต็มหมุนเต็มหมุน เกมมีคนหมุนแล้ว
กินขาดเลยวะ
ไปบีต่อบีต่อบีต่อ
สเต็ปนี้
บีต่อบีต่อ
บวกไปเลยนะ
ไปบีเราได้บีเราได้อยู่บีเราได้อยู่
พุ่งเลยพุ่งเลยมีคนมา มา ไง
โอ้โดนชน พูดอะไรว่ากันนี่ก็เอาไม่อยู่แตกเลย นี่พวกแรงโกทั้งนั้น เห็นไหมตอนนี้บีกับซีเรากำลังตอกตอกอยู่ รุณาเราสักครู่ผมจะโถมลงบีแล้ว ไม่เกิดสักทีครับ
ไม่ได้หรอเยอะ
ลงมาชุบหน่อยลงมาชุบหน่อย
ไปเกิดแล้วคุณบีมันมันเยอะเกินอีกทีมันเยอะเกินมันชุบไม่ได้หรอก
แล้ว อยู่บีอยู่บี
คนคนชุบตายเอง
<laughs> ใช่ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
Got no plans of losing today.
ตอนนี้เกมมันนวม มาดิเพื่อน แตกไป
You picked the wrong fight.
กูโดน
Achieved our objective.
เกมใหม่เกมใหม่
แรงไกลเขาอีกเนี่ย
โอ้ยโดนงัด
แรงไกลเขาเนี่ย อุ้ย
อ่ะแตก
อุ้ยมา
มา
ไอ้สัตว์เออ
เนี่ยแรงจังอ่ะ
มาสุดยอด
เอาม้าป่า
หรือว่าพุ่งไปไกลเลย
Warhaven
มาพูด
ตายหรือเปล่าเนี่ย
Warhaven
เฮ้ยมันยึดบีเราอยู่ว่ะบีเราค้างแล้วตอนนี้
อย่าบอกนะว่าตายพี่
นะ
อย่าบอกนะว่าตาย
ตายเด็กโดนม้าชนทีแตกเลย
ไอ้ซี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 
Got no
มาแรงเกิน
ผมผมซีผมซีรถรถออกแล้วรถออกแล้วซีรถออกแล้ว
plans of losing today.
ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปจัดการตรงบีต่อ
มันมีเด็กเขี้ยยิงขึ้นไปอยู่
มันมาแล้วมันมาแล้ว
I've earned this power.
มีคนมาดักมีคนมาดัก
มีคนเดียวฆ่าแม่งเลย
ใช่ใช่ฆ่าแม่ง
เด็กกะโหลก
We got enemies here!
ไม่ต้องไม่ต้องสนใจนะไม่ต้อง
ไอ้กระโป
จะยึดจุดมันจะยึดจุด
ง
บังคับรถต่อไปบังคับรถต่อไปอย่าหยุดอย่าหยุด
นี่ไงไอ้เด็กกระโปรงเฮ้ย
ไปเลยไปแล้ว แตกแล้ว
Double kill.
เอ้ยไอตัวนี้มา
รถแรงมั้ย เดี๋ยวฆ่าให้
ปล่อยนกแล้ว ปล่อยนกไปแล้ว
I am the flame.
ตุ้ม
ม้ามีม้าไปอ่าพูด
I'm sorry.
Ally avenged. You are the avatar of death.
Your pain is over. I have no fear.
ไปเดี๋ยวรถรถตรงซีถึงไหนแล้วรถตรงซีเอ้ยรถตรงซีโดนเบรกไปช่วยซีก่อน
I am the flame.
เฮ้ยรถรถตรงซีโดนเบรกโอ้ย
แป๊บนึงเดี๋ยวไปเกิด
งานยากงานยาก ไปไหนแล้ว
ยังยังแป๊บนึงเดี๋ยวไปเกิดแถวๆนั้นเดี๋ยวไปช่วย
ไม่ไม่เพื่อนเราโดนอยู่
ก็เดี๋ยว
เพื่อนเราโดน
เดี๋ยวไปช่วย
เพื่อนเราโดนอยู่
Let's make it count.
เพื่อนเราโดน
ธงเหรอ
เรียบร้อย ไปต่อไปต่อไปต่อเหลือเก้าวิเดี๋ยวรถจะวิ่งได้ต่อ อีกห้าวิห้าวิเดี๋ยวผมไปจัดการในตรงนี้ก่อน แม่งตรงนี้ ฆ่ามันดิวัดฆ่ามัน
อุ้ยโดนก่อนไอ้เหี้ยแตก
อุ้ย โอ้โหแตก ตรงรถตรงรถระวังตรงรถระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวไปเกิดใกล้เพื่อนเลยเกิดใกล้เพื่อนเลย
Let's make it count.
ผมกันไว้เดี๋ยวผมเกิดตรงคุณเบอร์เบอร์หนึ่งไป
เกิดรถแล้ว
ต้องต้องยืนต้องยืนคุมรถต่อไปคนหนึ่ง
โดเซอร์ผมมาช่วยแล้ว ไม่ไง
Don't envy you.
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอตัวนั้นมันได้ตัว A ไปว่ะ A กับ B โอ้ยงานเข้า ของเรามีใครไปยึด B ไหม ดัก B มันอะ เดี๋ยวผมแยกไปผมแยกไป มีอะไรเรียกแล้วกัน
ต้องยึดซี
ไม่เป็นไรผมผมอยู่กับคุณซิเพียว
เราเราเรามันต้องมันต้องเอาสองจุด
คุณไม่ต้องกลัวนักดาบมือหนึ่งอยู่นี่แล้ว
อะไรข้างหน้ามาแล้ว
มาเด้ มึงเจอนักดาบมือหนึ่งไหมล่ะ
Escort our war machine to its destination.
โอ้ยแตก ทำไมเลือดมันไม่ลดวะ
This needn't be the end. Let's have some payback.
ตายตรงนี้มันเยอะมาก เฮ้ยพวกคุณยึดยึดเกือบไปถึงไหนแล้วได้เปล่า
Double kill.
กำลังไปอยู่
เราจะเสียสองจุดเลยเนี่ย
You are the avatar of death.
ใกล้ๆหน่อยดีวัด เดี๋ยวผมไปฮิวได้
ไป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 รีบไป เราเราเราจะเสียสองจุดปัญหามันอยู่ตรงนี้
I am the flame.
โดนมา ฟันหัว
ตรงบีใครมาวะเนี่ย ผมไปกันตรงบีก่อน กันไม่ให้รถมาโอ้แม่งมีสองคน
Can't keep me down. I've earned this power.
คุณไว้ใจได้ถ้ามีผมอยู่สู้ได้
Double kill.
โอ้โหโดนแทง
เป็นไงคุณ
I'm just
A
พี
รีบกลับมาเลยรีบกลับมาเลย
cry of terror rings out.
ถ้าได้แล้วร้อย เปอร์เซ็นต์แล้วกลับมากลับมากลับมา
ไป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 คุณพีกลับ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 
ตรงบีเข้าอู้แม่งสามทิศเลย
ไปตรงไหน
A B C เลย
Our war machine has arrived.
ไปไหนไป ไหน
This will cost our enemies dearly.
อ่าตรงตรงแผนที่เลยคุณตรง C ก็ได้ตรงรถรถตรง C สีแดงเห็นไหม อย่าให้มันเข้าได้
แป๊บนึงกำลังวิ่งไป
โอ้ยงานหยาบ
วัดเข้ายึดยึดก่อน
แต่
ทำไงดีคุณพี
ต้องไป เราต้องไปคุมรถอะแล้วกด F รถอะ
ไปก่อนนะคุณไปก่อนนะเดี๋ยวผมเข้ายึด
รถจะถอยหลังได้ ผมไปช่วยตรง C แล้วผมไปช่วยตรง C
เอาธงซีลงก่อน
ไม่ผมเข้าคนเดียวไม่ได้ มันมีสองคน
นี่เดี๋ยวผมมาอีกทางแล้วดีว่า
มา กู
โอ้ยโดนชน แตกดีว่าโชคดี
มาแล้วผมแล้ว
บางทีกดที่ขวามันไม่ยอมบล็อกว่ะ
แต่ว่าแบบว่ามาฮิวแล้วเนี่ย
ไหวไหวอยู่
Pain is over.
ไปดักไปดักซีไว้ดักซีเอาเอารถกลับไปไปให้ได้
ไหนคุณโต๊ะอยู่ไหน
I'm sorry.
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วหลังหลัง
Enemy found.
แม่งวิ่งหนีผมเนี่ย เอารถมันกลับเอารถมันกลับทำไง
F กด F เดี๋ยวมันจะมีเวลาของมัน เอารถเป็นกลับนะต้องกด F คุณต้องไป กด F ตรงรถมันอะ แล้วเดี๋ยวรถมันจะถอยหลัง
แล้วผมแล้ว
โอเค เราสู้ ได้คุณพี
I can heal you.
เรานักดาบมือหนึ่งอยู่แล้ว ยังไงต่อ
รถมันจะช็อต
มันนิ่งแล้วรถมันนิ่งแล้วไม่มีขยับไปต่อ
มันจะกลับเองไหมรถอ่ะ
ไอ้มันจะถอยนิด
ไปช่วยตรง ไปช่วยตรงบีดีกว่าคุณซี รีบไป
ๆไอ้บีบีบีว่างอยู่บีว่างเอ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 
เอเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอเออเอเอ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราโถมไปตรงบีเลยโถมตรงบีฝั่งเราอะสีน้ำเงิน
ตีโดนยึดแล้ว
Our war machine has arrived. This will cost our enemy dearly.
เหยียบวงเหยียบวงมันไว้
Escort our final war machine to safety, and victory is ours.
โอ้แตก มันได้ A แน่ว่ะมันต้องได้ A ไป
ไอ้รถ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 มันวิ่งต่อแล้วเนี่ย
เราต้องยึด รถรถเราต้องเอา B เอ้ยรถมันวิ่งว่ะสองคันเลย ตรง C ตรง C C กับ B ฮัลโหล ของเราก็ต้องไปยึด B เพื่อเอา B ของเราไปต่อโคตรโคตรต้องโคตรทีเอา
We failed to halt their war machine.
C ก่อนเอา C ก่อน
This will cost us.
Plans of losing today.
C ให้ได้
เรามาช่วยเอแล้วช่วย นะ
กดได้ไว้กดได้ไว้เดี๋ยวกันให้ ลง C ให้แตก โอ้ยบุญไล่ทุบขนาดนั้นเลยเลย โอ้ย B ก็จะได้
โอ้ยแม่งอยู่กลางกันเต็มเลยฮะ
นี่เดี๋ยวมันจะขึ้น มาซีกันเนี่ย
We failed to halt their war machine.
ปัญหาอยู่ที่ตรงเนี้ย
This will cost us.
ต้องเอาเคลียร์เคลียร์กองนี้ให้ได้ก่อน
Stop the enemy's final war machine, or all is lost.
Eat steel!
บีเต็ม
War machines will retreat no longer.
You picked the wrong fight!
โอ้ยมันมันเหลือ C เราก็เหลือ B อ่ะ B เราไม่มีใครไปไปเลยอ่ะไปไม่ได้กันเลยอ่ะ
หลังมาหลัง
ของเรามันช้างดำอยู่ มีใครวิ่งไม่ได้ไหมตรง B อ่ะรถรถเราอยู่ไหนเนี่ยตรง B ไปคนเดียวก็พอแอบไปอ่ะ
เออ
มามาโอ้ยแม่งแม่งแม่งโถมมาสิ
อุ้ยมา ซีเราต้องกันให้อยู่ด้วย ตอนนี้มันติดดีเลยยี่สิบกว่าวิอยู่ จุบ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 เพื่อนจุบ อ่า กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนเดี๋ยวผม เกิด
Let's make it count.
แตก
ซีรถซี
ซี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 มันมาอีกแล้วซีมาอีกแล้วต้องกันซี กันซีใครใครที่เหลือไปซีเลยซีเลยดวนดวนดวน
ซีรถซีด่วนเลย
ถ้าซีไม่ได้เราแพ้เลย กันกันซีให้ได้ตอนเนี้ย ใครใครของเราเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ซี อย่าอย่าให้มันเข้าวงก็ได้เราต้องยืนไปเหยียบ
Escort our war machine to its destination.
เราต้องยืนเหยียบ เหยียบวงมันไว้ โอ้แม่งวงหนู ฆ่ามันได้หมดฆ่ามันได้หมด
Double kill.
เกมอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เลยอยู่ไหนกันละ
Shot.
เออได้ได้เราชนะแล้วเราชนะแล้ว เออเราบวกชนะเราหยุดฟันก่อนใจเย็นใจเย็น แม่งฟันกันยับอ่ะ
มันเวฟใหม่มาแล้วตรงกลาง
I've earned this.
แตกไปเลยมา
ผม
มาแตกไป
ผม
ต้องรอรถไอ้นี่รถมันติดดีเลย เราต้องมีคนไปคุมรถบีอ่ะ
Am the flame. Forgive me.
You are the avatar of double kill.
There is meaning in this slaughter.
ด้วยจะด้วยลุกด้วย
Let's carve 'em up. Where's my backup?
หยาบงานหยาบงานหยาบเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์มันโถมแล้ว ฮัลโหล ที่ดูแพ้แน่วะ มันแค่นิดเดียวอ่ะ ต้องโถมต้องโถมต้องโถม ลูกเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วไปเหยียบไปเหยียบไว้ไปเหยียบไว้
I've returned from the flame.
เฮ้ยที่ เข้าหัวเดียวแตกเลย อ่ะ
And I blame you.
You picked the wrong fight!
I've returned from the flame.
กูแล้วกู หยุดตีก่อนหยุดตีก่อนมันหมดแล้ว เราแม่งจ้องจะตีกันเองเลย โอ้โหแม่งเหลืออยู่แค่นี้โคตรตึง
We got company!
เราต้องรอกด F อีกทีเพื่อให้รถถอยหลัง
มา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 
อุ้ยโดน
Is here.
Over here.
ระวังนะระวังนะ พี่ฮิวหน่อยคุณพี่ ฮิวผมดิฮิวผมดิโอ้
You are the avatar of death.
มันทิ้งนี่ว่ะ โอเคโอเค อีกสิบวิสิบวิสิบวิเดี๋ยวกด F เลย พอพอเลือดเต็มแล้วเลือดเต็มแล้ว รถรถเราไม่มีใครไปเหรอ หนึ่งคนตรงนั้นหนึ่งคนตรงนั้นโอเครถมันถอยแล้วรถมันถอย คุณพี่หลบ นี่คุณต้องหมุนตรงนี้นี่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  ไปกันไปกันไว้กันไว้กันไว้ เอารถระเบิด เฮ้ยถอยไม่ได้ มันมา
War machines will now push forward even with enemies near.
กันกัน ไหวไหมฮะ
Got no plans of losing today.
มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน
บีกำลังแล่นไปครับ
อันยับ
ซีกันไหวไหมฮะ
โอ้แตก
Envy you!
โอ้แม่งมันโถม เราไม่น่าจะเหลือแล้วล่ะ
ไม่ เลยผมก็เลยวิ่งไป
Double kill.
สิบเอ็ดวิสิบเอ็ดวิเก้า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 วิ
Triple kill. Quadra kill.
เหยียบเหยียบเส้นไว้เหยียบเส้นไว้
Into the flames.
โอ้ย
Pentakill.
รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง
You have slain an terrifying.
โอ้เกมยังเดือด เออเราคุมได้อยู่เราคุมได้อยู่
นี่เพราะผมเลยเนี่ย
A cry of terror
แม่งมา
พี่เรายังคุมได้อยู่
rings out.
ผมฆ่าไปหกเลยช็อตเมื่อกี้
Headshot.
คุมต่อคุมต่อ คนไม่ไหวเลยเพื่อน
แล้วฝั่งเรา ฝั่งเราดันตะหลิวเลย
ไปอยู่ฝั่งเราไป
มาแล้วมาแล้วเว็บใหม่มาแล้ว
เวฟไป ไม่มีเวฟวันนี้ไม่มีเวฟมันมากันเป็นหมู่กันได้พวกเนี้ย จิ้มตูนมันเฮ้ยระวังม้าระวังม้า โอ้ยโดนอีกแล้วเลี้ยวหน่อย
Got no plans of losing today.
อยู่แล้วโดนม้ากระทืบร้อยอยู่นั่นน่ะ
แทงตูดแทงตูด
แล้วผมผมไม่อันติดันรถนะ
เฮ้ยรถรถเรารถเราไปดันต่อไปดัน
You have slain an immortal.
ผมกำลังผมกำลังไอ้นี่ เอาเพื่อนเอาไว้เพื่อนเฮ้ยรถเราเลยแค่โอ้แม่งโดนพัง
We have
เฮ้ยไม่
เฮ้ย ผู้แพ้
lost the battle, but not the war.
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้เกมโคตรตึงอย่างนิดเดียว
ได้ไงอ่ะ
แต่เกมนี้แม่งตึงตึงจัดอะ
ไอ้ผมเห็น เห็นเราเหลือกันตั้งเยอะ
ผมต้องเอ็นอ่าไม่ใช่ผมเหรอโอ้โห
หลุดเข้าไป
เอาหน้าหัวเราะไปก่อน
You have impressed us, mortals.
นี่ไง แทงแรก
Triple quadra kill. You are the avatar.
อีกแล้ว
A cry of terror.
เกมเดือดจัด
ดูผมฆ่าดิสามสิบเอ็ดอ่ะ
ต่อไปต่อไปต่อ โอ้คะแนนลดอีกแล้ว